ฮอนบ่ฮอนบ่ไปยังไปแล้วพุ่น
ผมได้ใส่เกลือบ่
สิพา
บ่ได้ใส่
เด็กหน่อยมาเบิ่งมิ้มครับผมเห็นว่าอยากมาหามิ้มอยู่ในสวนไผ่ อยู่สวนครับผมสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับ ว่าอยากได้มิ้มมาจันให้พ่อหามิ้มให้แน่มาจัน แนมหาในห้างมันเลยถ้าเห็นกะสิเอาให้เลย
นั่งไหน
มันก็เป็นห้างมิ้มวะแม่นเขามาลักเอาเมื่อหรอวะ แน่เบิ่งในต้นมันสิเป็นห้างเลย ห้างดำๆอ่ะ เห็นปะ นี่ยังในหล่องนะยัง ห้างดำๆ แนมใกล้ๆสายตาแนมใกล้ๆ หามิ้มครับพี่น้อง นี่วะน้อมิมวันนี้ หาห้าวตั้งใจหามันสิเบนนะครับ หามิ้มในสวนไผ่ สวนไผ่ตงครับผม ไผ่ตงลืมแล้งเป็นไผ่กิมซุ่งไต้หวันครับ เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยบอกไม้ไผ่ถึงเพียเจาะตอนนี้ มาทางพี่มาทางพี่ ย่างไปเลยย่างตามรองไป พุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่น บ่ได้เลี่ยแล้วสันเสมเห็นนี่ วันย่างมาหามันหาบ่
มันสิแม่นรังผึ้งนะพ่อ
ครับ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 เวลาหามันหายากตัว
ดูนั่น
หูปูดินะ โอ้หูปูอยู่หูใหญ่เลย แน่เบิ่งดีๆเลยมันจะเป็นห้างดำๆดอกตั้งเลย บางเดือนก่อนของมีอยู่4-5 ห้าง เห็นบ่ หมูมีบ่ ป่าไผ่ป่าบักใหญ่ บ่มีมิ้มเลย ไปเดินไปเดินไป มีปะ ไปยังกับเพื่อนเท่าไหร่ กลับคืนกลับคืนไปหากินบัตะไก่ ครับพอดีไอ้ ลูกกับหลาน เห็นบ่าวเฮงเอามิม ลงคลิป อยากหามิมครับผมก็เลยพามาหาในสวนไผ่เฮา แม้จักด่างหนึ่งก็บ่เห็นเลย เห็นบ่าวเด่นกับบ่าวยองรีบสดไล่สดมา ว่าเอามิมเอายังกัน บัดพอมาหาแท้ๆซะบ่เห็นเลย สงสัยเขามาเอาไปก่อนครับผมบ่ค่อยได้เข้าสวนไผ่ โอ้นอไผ่ออกแล้วตัวนี้ ขนาดบ่ได้รดน้ำนี่ตั้ง โอมพร้อม นี่นอไผ่ออกแล้ว ขนาดบ่ได้รดน้ำนี่ไผ่ตงลืมแล้งนี่ เออ นี่นอบอกไงเลย พี่อยากมากินไผ่ที่นี่
ยังกินไผ่
พี่อยากที่นี่กินไผ่ ไป บ่พอดอกไปหากินปลาตะไก่เพื่อนเฮา สงสัยเขามาเอาไปก่อน ปกติมันสิมีเลยครับพี่น้อง บางว่านแสบบ่เอาให้กินเบิ่ง
แซ่บ
หวานบ่
หวาน อันนั้นเป็นรังผึ้งค่ะ
ต้นทุเรียนครับต้นนี้ ไปเศร้าห่ม ไปขึ้นรถเลยไปกินปลาตะไก่เฮา ครับมื้อนี้บ่พอครับหามิมสำหรับการหามิมอยู่ป่าไผ่ เอ้ยบ่ได้เลียเลย ทั้งลูกทั้งหลานไปกินปลาตะไก่หมดแล้วมาตอนนี้